ไปช้อปปิ้ง
ใช่
แล้วไม่ซื้อของอะไรก็ไม่เป็นไรนะไปเดินดู
นี่ยิ่งช่วงนี้นะแอนเศรษฐกิจไม่ดีนะ
สนุกดี
หลายคนบอกไปไหว้พระขอพร ขอให้เฮงเฮงรวยรวยขายขายของดีนะคะ
กินอ่ะพรีมาโคโก้
เออ แล้วมันไปง่าย
แล้วกินพรีมาคอลลาเจนผสมกันไปเลยคราวนี้พอเรากินเสร็จปุ๊บไปเที่ยวฮ่องกงค่ะ
ครับ สวัสดีดีนะครับอ่าเปิ้ลนะครับ แปดสิบแปด ซีรีส์นะครับเน้นเน้นดูแลเอาใจใส่ใครๆก็เดินทางได้
ครับ นี่
นะครับ เน้น
วันนี้เป็นซีรีส์
เน้นดูแลเอาใจใส่ยังไงรู้ไหม
ครับยังไงฮะ
หัวหน้าทัวร์เนี่ยเขาดูแลตั้งแต่ก่อนออกจากบ้านเลย
อ๋อ
โทรให้ลูกค้าเตรียมตัวยังไงต้องเตรียมอะไรแลกเงินยังไงชุดใส่ยังไง
อ่า
ครับ
นะครับดูแลภายในการท่องเที่ยวทั้งหมดสามวันสองคืน
ครับ
ยันกลับมาถึงประเทศไทย
อ่า ยกกระเป๋าพาเดินพาเที่ยวอยากกินอยากช็อปอยาก
ใช่ นะฮะ
hang out บอกหัวหน้าทัวร์
ใช่ ครับใครๆก็เดินทางได้ยังไงรู้ไหม
ครับ
ครับ
มีพาสปอร์ตเล่มเดียวที่อายุเหลือหกเดือนขึ้นไป
ครับ ครับ
เดินทางได้แล้ว
อ๋อง่ายมาก
อ๋อไม่ต้องไปลงนู่นลงนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยวีซ่าเขาก็ฟรีวีซ่าไปแล้ว
อ๋อเพราะว่านี่มันต้องขอวีซ่าอ่า
นะครับก็เน้นดูแลเอาใจใส่ใครๆก็เดินทางได้
ครับ
คุณแอนกับคุณยาย่าบอกว่าคุณเปิ้ลหาแบบว่าที่แบบว่า วี ไอ พี
อืม
กินต้องดี
ครับ
โรงแรมต้องดี
ฮะ
นะครับเพราะว่าลูกค้าในรายการเนี่ยเป็น วี ไอ พี หมดเลย
ครับ
ครับ
แต่ต้องเน้นนะราคาสมเหตุสมผล
ประหยัดอ่
น่ารักน่ารัก
ครับ
า
อ่านะครับวันนี้เรามีโปรดีๆมาด้วย
ครับ
ครับผม
นะฮะ
เอาราคาสมเหตุสมผลก่อนวันนี้มาเท่าไหร่ฮะคุณเปิ้ลฮะ
โปรดีๆนะครับสำหรับในรายการนะครับฉลองเทศกาลตรุษจีนไปเลยนะครับราคา
ครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด ตอนนี้นะครับสี่ดาวอาหารครบอาหารเหลาภัตตาคารเหลือ
อ๋อ
หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด ครับ
ว้าว
อ่าต้องรีบโทรเพราะว่าอะไรกรุ๊ปหนึ่งเรามีแค่สิบห้าคน
ฮะ
เดินทางแค่สามกรุ๊ปเท่านั้น
ครับผม
แล้วไปทั้งสองคือไปทั้งฮ่องกงและไปทั้งเซินเจิ้นด้วยนะฮะ
นะครับ ใช่สองเมืองเลยแล้วตอนนี้เนี่ยที่แล้วลูกค้าโทรมาบอกคุณเปิ้ล
อ่า
คุณพี่เนี่ยขอรายการทัวร์มาดูแล้วเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นเลยเพราะว่าส่งไลน์หรือว่าโปรแกรมให้มาเนี่ยอ่าน
ครับ
ตัวเล็กไปอืม
ลำบากตัวเล็กให้มาอธิบายในรายการอีกทีขอแบบชัดเจน
อ่า
ครับ
เดี๋ยววันนี้เรามาอธิบายแบบชัดเจนเลยนะครับ
เออ ครับผม
ได้เลยครับผม
นี่นี่ตารางขึ้นให้แล้วนะคุณผู้ชมฮะ
ครับ
อ๋อ
ไปมีนานะฮะ
เอาแล้วในเดือนมีนานี้นะอากาศกำลังดีคือยี่สิบองศากลางวัน
ครับ ครับ
กลางคืนก็สิบปลายๆ
โอ้ กำลังดี
นะฮะและในช่วงนี้เนี่ยเด็กนักเรียนเนี่ยปิดเทอมแล้วนะก็ชวนลูกชวนหลานชวนครอบครัวเนี่ยไปเที่ยวได้
อ่า
ครับ
แล้วราคาเนี่ยไม่มีเพราะคุ้มมากๆนะครับอ้าวเดี๋ยวเรามาเริ่มโปรแกรมกันว่าวันแรกเราไปไหน
โอ้
ได้ครับ
นะครับวันแรกเนี่ยเราเจอกันนะฮะโปรแกรมนี้ดีมากคือออกไฟเช้ากับไฟดึกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีเวลาเที่ยวสามวันสองคืนเต็มๆนะครับก็เจอที่สนามบินนะครับหัวหน้าทัวร์เราก็จะแจงเตรียมทุกอย่างไว้ให้นะครับแล้วก็พาเช็คอินเราเดินทางด้วยสายการบินฮ่องกงแอร์ไลน์ลำใหญ่นะครับน้ำหนักเนี่ยยี่สิบกิโล
ครับ
นะครับแล้วก็ถือขึ้นเครื่องได้อีกเจ็ดกิโล จะบอกว่าโหไม่ต้องเตรียมอะไรไปมาก เพราะตอนนั้นเนี่ยอากาศดี
ครับ
เล็กอย่างนะบางคนบอกว่าโอ้ฉันเตรียมเสื้อผ้าไปแค่ชุดสองชุดพอละเดี๋ยวไปซื้อที่นู่นเพราะที่นู่นเนี่ยของคุณภาพเขาดีมากๆแล้ว
อืม อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็ช่วงที่ไปมีนานะราคาพิเศษราคาถูกเพราะเขาลดเซลล์กันตั้งนำ
อ๋อ
ว้า
เลย ช่วงนั้นนะครับอ่ะเราเดินทางไปเนี่ยใช้เวลาแค่สองชั่วโมงเศษๆเอง
ว โอ้
ครับ
นะสองชั่วโมงเศษๆถึงฮ่องกงแล้ว
ครับ
ผ่านตมฮ่องกงขึ้นรถบัสนะที่แรกที่เราจะไปนะครับกระเช้าหนองปิง
โอ
อ๋อ
นะครับ
้
อุ้ยไฮไลท์เลย
กระเช้านองปิงเนี่ยโอ้โหหลายๆคนอยากขึ้นในช่วงมีนาเนี่ยอากาศดีด้วยกระเช้าเปิดนะครับขึ้นเป็นครอบครัวก็ได้เป็นคู่รักก็ได้
ครับ
ครับ
นะครับก็ขึ้นไปถ่ายรูปใช้เวลาเดินทางขึ้นไปเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีในการขึ้นกระเช้านะครับกระเช้าที่นี่ยาวมากนะครับ ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรนะขึ้นไปถ่ายรูปไปคุยกันไปจะเห็นเกาะวิวเกาะลันเตาอะนะโดยรอบเลยนะพอขึ้นไปถึงแล้วเนี่ยเราเดินผ่านหมู่บ้านนองปิง
ครับ
นะครับในหมู่บ้านนองปิงเนี่ยก็จะมีของมีอะไรต่างๆนานาแต่ว่าอย่าเพิ่งซื้อเราเดินไปบริเวณพระใหญ่ก่อนนะขึ้นไปเนี่ยจะเป็นพระใหญ่เทียนฐานนะครับเป็นวัดป่อยหลิน
ครับ อืม
นะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นพระใหญ่เนี่ยตรงนี้จะเป็นลานตรงกลางนะครับให้เราไหว้ขอพรตรงลานตรงลานตรงกลางก่อนเพราะว่าฟ้าเปิด
ครับ
นะครับฟ้าเปิดปุ๊บแล้วก็ได้รับพลังงานจากพระอาทิตย์อ่าใช่
อ๋อครับฟ้าดิน
แล้วก็ไหว้ตรงนี้ก่อน
ฮะ
ไหว้ตรงนี้เสร็จแล้วเดินขึ้นบันไดไปที่พระใหญ่นะครับตรงนั้นเนี่ยเราสามารถขึ้นไปไหว้พระขอพรได้ตรงนั้นได้อีก
ครับ
ครับ
นะครับ
อ๋อ
แล้วบริเวณนั้นเนี่ยก็มีของให้ซื้อมาสักการะบูชาที่บ้านด้วย
อ๋อคือไม่ต้องเตรียมไปเลย
นะครับ ไม่ต้องเตรียมที่นั่นมี
แล้วเราก็สามารถไปไปขอซื้อได้
ใช่ครับ
ไปไหว้พระใหญ่ที่นอนปิงขอเรื่องอะไรฮะ
ขอเรื่องได้ทุกเรื่องเลยพระใหญ่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากธุรกิจส่วนใหญ่จะเป็นธุรกิจการงาน
อ่าธุรกิจ การงาน
ครับ
สุขภาพนะที่คนไทยชอบชอบขอกันขอนี้มีผู้ชมหลายคนฟังแล้วยังไม่เข้าเข้าใจ
อ่า ครับ
ครับ
คราวที่แล้วบอกว่าเออถ้าขอแล้วเนี่ยเราต้องไปทุกปีหรือเปล่าเพราะคราวที่แล้วในรายการผมว่าขอแล้วต้องไปทุกปี
ฮะ
อันนั้นหมายความว่าถ้าเราไปบนในสิ่งใหญ่ๆบนเล็กๆเราไม่ต้องบน
อ๋อ ครับ
ถ้าจะบนทั้งทีเราต้องบนใหญ่ๆ
อ๋อ
อ่าบนใหญ่ๆพอเราได้แล้วต้องกลับไป
สิบล้านยี่สิบล้าน
ใช่ต้องกลับไปเอ่อเขาเรียกว่าแก้บนภายในหนึ่งปีแต่ถ้าเราไปขอพรปกติไม่ว่าจะเป็นวัดไหนก็แล้วแต่ในฮ่องกงเนี่ยขอพรปกติปัดตัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า สุขภาพแข็งแรงการงานเจริญก้าวหน้า
ใช่ อันนี้เราไม่ต้องกลับไปแก้ก็ได้
อ่าโอเคเข้าใจแล้ว
นะครับเราจะต้องกลับไปแก้เฉพาะเราไปขอเท่านั้นนะครับอ่ะจากนองปิงนะครับเราเดินเล่นในนองปิงนะครับแล้วก่อนลงเนี่ยเขาบอกว่ามีต้นโพสารพัดนึกด้วยแต่เนี้ยเราไม่ได้ถ่ายมาให้ดูยังยังไม่ได้ถ่ายมาให้ดูเพราะว่าถ้าเกิดถ่ายมาให้ดูทุกคนจะรู้ว่าอยู่ตรงไหน
อ่า ครับ อ่า อ๋อเหรอครับ
ต้องลองไปกับเราเดี๋ยวเราจะพาไปต้นโพสารพัดนึกเนี่ยสามารถจะขออะไรก็ได้
อ๋อ อะไรก็ได้
ขอเรื่องอะไรได้ใช่จะเป็นต้นโพแล้วมีพระองค์เล็กอยู่ข้างใน
จริงเหรอ
ครับ
นะฮะคนชอบไปขอนู่นขอนี่ขออะไรต่างๆนานาแล้วสำเร็จอ่า
อันนี้คือถ้าไปกับทัวร์อื่นนี่ไม่เจอแน่
ไม่เจออ่าต้องไปกั่บเรา
นี
ขอขออะไรต้องไม่ขออะไรเป็นพิเศษไฮไลท์
นะครับ ขออะไร ส่วนใหญ่จะขอเรื่องโชค อ่าเรื่องโชคอะไรเงี้ยคนไทยชอบเรื่องโชค
อา อา อา
ครับ
อ่าก็จะไปขอเรื่องโชคเรื่องอะไรต่างๆนะครับจากนั้นก็ลงกระเช้านองปิงมานะครับแล้วก็ไปรับประทานอาหารกลางวันกันนะครับรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วเราเดินทางประมาณ
โอเค ครับ อา
หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะเราจะเดินทางทางเข้าเมืองเซินเจิ้น
ครับ
ซึ่งเซินเจิ้นเนี่ยจากจากฮ่องกงเนี่ยไปเดี๋ยวนี้ไม่ไกลเลย เราสามารถใช้รถบัสไปจอดหน้าตมแล้วก็เดินข้ามฝั่งตมไป
อืม
แล้วก็มีบัสมารับเลย
อ๋อเหรอฮะ
นะฮะไม่ต้องแบบเสียเวลาแล้วเดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายมากนะครับและอีกอย่างประเทศจีนเขาฟรีวีซ่าด้วยตอนนี้นะครับอ่ะที่แรกเราข้ามด่านไปที่เราจะไปคือวัดว่านฝอนะครับที่นี่เนี่ยมีพระพรหมสี่หน้า
อ๋อ อาอ๋อ ครับ อา
ซึ่งพระพรหมสีหน้าเนี่ยรัฐบาลไทยมอบให้รัฐบาลจีนนะครับแล้วก็มาตั้งไว้ที่เมืองเซินเจิ้นนะครับที่นี่เนี่ยสามารถขอพรได้ทุกอย่างเลยเพราะเขาบอกว่าพระพรหมสี่หน้าเนี่ยสี่หน้าขอพรไม่เหมือนกันนะ
อา ครับ
ครับ
อ่า
เออใช่ๆเออ
อะไรบ้างเดี๋ยวไปอธิบายให้ฟังที่นู่นนะครับ
อ๋อเดี๋ยวนะมีพระพรหมสีหน้าสองแบบ
ใช่
แบบที่เหมือนเหมือนกับตรงราชอ่าราชประสงค์
ใช่ครับ
กับเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นรูปปั้นอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้
นะเราก็ไปขอพรที่พระพรหมได้นะครับขอตามสไตล์ไทยได้เลย
ครับ อ๋อ
ครับ
เพราะว่ามาจากเมืองไทยที่นี่
เหรอ เออ
อ๋อ
นะครับ
แตกแตกต่างกับตรงราชประสงค์ไหมฮะ
อ๋อไม่ค่อยแตกต่างในเรื่องขอพรครับคล้ายๆกัน
อาขอเหมือนกัน
นะครับ ขอในเรื่องสุขภาพการงานแต่ละหน้าเขาจะมีขอของเขา
อาครับ
นะครับ ก็ขอได้ทุกหน้าเลย
อา
ตรงนี้วัดนี้ใหญ่มากๆนะครับ
ครับ
แล้วก็จากนั้นเราเดินทางไปหมู่บ้านโบราณฮักกานะฮะหมู่บ้านโบราณฮักกาเนี่ยมีมีประวัติยาวนาน
อืม
สามร้อย กว่าปีเลยนะครับ แล้วที่นี่เนี่ยเป็นบ้านโบราณสไตล์โรแมนติกเลยครับ อากาศดีๆ พาครอบครัวไปพาแฟนไปไปยืนถ่ายรูปที่หมู่บ้านโบราณนะครับ แล้วที่นี่เนี่ยไฮไลท์เขามีให้เช่าใส่ชุดจีนโบราณถ่ายรูปด้วยที่นี่
ครับ
นะครับ ที่นี่เนี่ยมีหลายจุดหลายมุมให้ถ่ายได้นะครับแล้วในบริเวณหมู่บ้านโบราณฮักกาเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องอะไร เรื่องขนมเรื่องของกินนะฮะเขาก็จะมีขนมมีของกินเนี่ยลายทางล้อมรอบเลยนะครับ
อา อ๋อมี มี มีชื่อขนมสักชิ้นสองชิ้นพอจะแนะนำหน่อยไหมครับ?
โอ้เราต้องไปแนะนำที่นู่น เพราะว่ามีหลายอย่างขนมถั่วขนมขนมเปี๊ยะขนมไหว้พระจันทร์
มันเยอะมาก
อา
ขนมอะไรต่างๆนานาแล้วยังมีพวกผลไม้ที่เป็นเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากๆ
โอ้
ซึ่งเป็นขนมโบราณของฮากา
อาสไตล์จีนฮากาจีนแคะอา
สไตล์จีน ใช่ครับ ที่นี่เนี่ยเราเดินได้เป็นชั่วโมงยังไม่เบื่อเลย
ครับ
เพราะว่านอกจากเราทานขนมตรงนี้เขามีร้านน้ำชานะฮะทานขนมกันนั้นทานทานน้ำชาอร่อยๆบรรยากาศตรงนี้ดีมากแล้วถ่ายรูปออกมาสวยมากๆใช่ครับ
อืม อากาศเย็นๆกำลังดีตอนช่วงเวลานั้นนะคุณผู้ชมนะ
ใช่ครับ
อา
จากนั้นนะครับเราเดินทางไปรับประทานอาหารเย็น
ครับ
นะครับแล้วเดินทางเข้าโรงแรมโรงแรมที่เราใช้เนี่ยเป็นโรงแรมระดับสี่ดาวนะครับติดที่ช้อปปิ้งเลยนะครับโรงแรมของเราเนี่ยใหม่มากๆแล้วก็ความสะอาดต้องมาอันดับหนึ่ง
อืม ครับ
นะฮะอย่างนี้เลยครับโรงแรมอย่างนี้เลยแล้วก็ใหญ่แล้วก็ห้องพักเนี่ยขนาดใหญ่เวลาเอากระเป๋าวางเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าวางแล้วจะไม่มีที่เดิน
ครับ
เออใช่
นะครับวางแล้วยังมีที่พื้นที่ขนาดใหญ่
เมื่อก่อนเขาไปฮ่องกงเขาบอกว่าห้องมันจะเล็กมาก
นะครับ ห้องมันจะเล็กมากแต่ว่า
ใช่แต่นี่คือพักเซินเจิ้น
ใช่ของเราเนี่ย
อืม
เที่ยวได้สองเมืองแต่พักให้มันดีเพราะว่าอะไรเมืองเซินเจิ้นเนี่ยเป็นเมืองที่ราคาค่าครองชีพไม่ได้สูงเท่าฮ่องกงด้วย
ครับ
ครับ
เวลาจับจ่ายใช้สอยต่างๆนานาเนี่ยที่นี่เหมาะมาก
ครับ
แล้วเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเป็นเมืองก๊อปปี้
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะครับเซินเจิ้นเป็นเมืองธุรกิจนะครับเป็นเมืองธุรกิจแล้วก็เป็นเมืองนำเข้าส่งออกที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้
ว้าว อ๋อ
นะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทรถไฟฟ้าบริษัทโทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆนานาอยู่ที่นี่หมดเลยเพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยก๊อปปี้แทบไม่มีแล้วเขาจะเน้นเป็นเทคโนโลยี
โอ้สินค้าไอทีอะเต็มเลยอ่ะอืม ครับ
แล้วตอนนี้เขาบอกเป็นเมืองสีเขียว
อืม
นะฮะอนุรักษ์ให้เป็นเมืองสีเขียว ฝุ่นควันไม่มีตอนนี้อากาศบ้านเรานี่โอ้โหแย่นะฝุ่นเยอะ
ครับ
ใช่
เราหนีไปเที่ยวที่นี่บรรยากาศดีและอากาศดีมากๆนะครับ
โอ้กรีนซิตี้
อ่ะจากนั้นนะครับเราไปที่ตลาด ตรงเหมิน
ครับ
นะครับอยู่ตรงไหนลงจากโรงแรม สิบ เมตร ยี่สิบ เมตรถึงเลย
เดินเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย
สามไม่ถึงสิบเก้า
ที่นี่เนี่ยโอ้โหของกินเยอะมากๆซึ่งตลาดตรงเหมินเนี่ยเขาจะเน้นของกินเป็นหม่าล่านะครับเนี่ยหม่าล่าอาหารทะเล
ครับ อืม
หอยปิ้งต่างๆนานา แล้วยังมีไอศครีมน้ำแข็งใสให้เลือกเยอะ โซนอาหารนี่ใหญ่มากๆนะฮะ
อืมอุ้ยหอยหอยหอย
แล้วยังมีโซนที่แบบเอ่อเป็นแฟชั่น
อ่า
ขายเสื้อผ้าขายอะไรต่างๆนานาอีกโซนหนึ่งเหมือนสยามสแควร์ครับ
ฮะ
ครับ
อ่าใช่
นอนนอนกี่คืนเพราะว่าดูจากอาหารเนี่ยน่าจะคืนเดียวไม่หมดอ่ะ
นอน ที่นี่สองคืนเลย
อ๋อสองคืนเอาอุ้ยเอาแน่นๆไปเลยอ่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นโรงแรมเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะเดินขึ้นเดินลงก็ได้และที่นี่เขาปิดดึกครับเที่ยงคืนตีหนึ่งเขายังเปิดอยู่เลย
อ่า
อ๋อ
อาหารแต่ละอย่างที่เนี่ยถูกมากห้าหยวนสิบหยวนนะห้าหยวนเท่าไหร่ห้ายี่ห้าไม่ถึงอ่าตอนนี้เงินหยวนก็ไม่ถึงห้าบาทแล้ว
ห้าหยวนห้ายี่สิบห้าบาทเออ ครับ
นะครับก็ยี่สิบกว่าบาทนะครับไม้ใหญ่ๆแล้วเขาทำสะอาดสะอาดอย่างนี้เลย
อื
นะครับเพราะที่นี่เนี่ยรัฐบาลบอกว่าต้องสะอาดเพราะนักท่องเที่ยวต่างชาติก็มาเยอะ
ม ดูปลาหมึกสิ
ครับ
นะครับ
คุณผู้ชม
ใช่
ดึกๆแบบนี้ผมอยากกินเลยอะ
น่ากินมากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพักที่นี่หนึ่งคืนขึ้นขึ้นลงลงมาทานได้
อ่
ครับ
นะครับอ้าวเช้าขึ้นมานะฮะรับประทานอาหารเช้าที่ห้องอาหารโรงแรมนะฮะอาหารเช้าโรงแรมเรามีเยอะมากๆนะครับแล้วยังไงแล้วยังมีพรีมาโกโก้ด้วย
า ครับ อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวเพื่อเพื่อใครยังไม่ได้ซื้อตรงนี้นะฮะเราก็ติดไปให้ลองที่นั่นเลยเพื่อติดใจได้กลับมาสั่งในรายการได้อีก
พกไปให้ด้วยเหรอฮะ อ่าได้ได้ได้ อ่า อ่า
นิดนึงก่อนได้ไหมไปโทรไปยังไงเนี่ยจะไปซื้อทัวร์คุณเบอร์โทรศัพท์เบอร์
อ่าจะซื้อทัวร์
อ่า
อะไรอ่ะ
โทรไปยังไงอ่ะ
ครับผมโทร
เอาบอกเลยมาขึ้นจอหน่อยแล้ว
โทร โทรมาได้เลยครับที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด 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 ครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด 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 โปรนี้ครับผม สาม วัน สอง คืนที่ฮ่องกงเซินเจิ้นครับจาก หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทครับ
ครับ
ศูนย์สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด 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 นะครับ
ครับแล้วก็อย่างที่บอกโปรแกรมของเราเนี่ยทั้งช็อปทั้งกินทั้งเที่ยวทั้งมู
ครับ
นะฮะในการมูเนี่ยของเรารวมทั้งหมดสามวันให้ได้เจ็ดวัด
อืม ครับ
อ่าเป็นเลขมงคลเจ็ดวัด
อ่าอ่าอ่า
วันที่สองเราไปไหว้เจ้าแม่ทับทิมกันนะครับเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยเขาบอกว่าใครที่อยากได้ความรักสุขภาพหรือไปขอเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับตัวเองเนี่ยจะหายเป็นปลิดทิ้งเลยที่นี่
ครับ อ่า
นะครับในแต่ละที่เรามีเวลาให้ไปมูไปช็อปไปกินได้เต็มที่ท่านไม่ต้องห่วงว่าโอ้ยเดี๋ยวมีเวลาไหว้ไม่ทันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ่า ครับ
มีเวลาให้เต็มที่และอีกอย่างหนึ่งไกด์ local หัวหน้าทัวร์เราคัดเอาคนที่เอ่อท่องคาถาสวดได้
โอ้โห
อ๋อเป็นมรรคทายกเป็น
จริงเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าเขาต้องไหว้เจ้าแม่เป็น
มรรคทายกในตัว
เพราะเพราะเพราะแต่ละวัดเขาสวดไม่เหมือนกันครับไม่ใช่สวดคาถาเดียวทุกวัดนะ
แบบภาษาจีนป่ะ อ๋อจริงฮะ นี่เหรอ
ทุกวัดจะมีวิธีการสวด
อ่า
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น local guide ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าทัวร์
ครับ
ต้องนำสวดเป็น
อันนี้เจ้าแม่ทับทิมอันนี้คืออันเดียวกับเจ้าแม่หมาโจ้ไหมอ๋อ
นะอันนี้เป็นเจ้าแม่ ใช่ครับ อันนี้เจ้าแม่ทับทิมนะครับ
ครับ
จากนั้นเราไปเที่ยวต่อไปซีเวิร์นะฮะที่เนี่ยซีเวิร์จะเป็นเรือขนาดใหญ่เป็นของฝรั่งเศส เขามามอบให้ทางจีน ก็มาตั้งไว้ที่เซินเจิ้นนะฮะเรือขนาดใหญ่เนี่ยความสูงเนี่ยเก้าชั้นนะครับความยาว หนึ่งร้อยหกสิบแปด เมตร กว้าง ยี่สิบเอ็ด เมตร ใหญ่มากๆ แล้วบริเวณนั้นนะฮะยังมีของกินกระจุกกระจิก แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเครื่องแต่งกายหรือว่ากิ๊บอะไรต่างๆนานาเนี่ยขายเรียงรายเลย
ครับ อ๋ออ c เซสซอรี่อ่า
มีร้านกาแฟ มีร้านอาหาร ซึ่งเป็นอาหารพวกยุโรป
ครับ
ตรงเนี้ยอร่อยมากๆนะครับ
อืม ในในเรือมีอะไรอะครับคุณเปิ้ล
ในเรือสามารถเดินเข้าไปดูได้เป็นเรือเก่าที่เหมือนพิพิธภัณฑ์นะครับแต่มาตั้งตรงเนี้ยเป็นจุดเช็คอิน
อ๋อ
จุดสำคัญของเซินเจิ้น
อ่า แล้วก็มีเหมือนกับของกิน
ใช่บริเวณล้อมรอบเลยนะครับ
เรียงราย
จากนั้นนะครับเราไปไหว้พระกันต่อที่เทพเจ้ากวนอู
ครับ
อ่
อ่า
อ่าอย่าง
า
เอาละ
ที่บอกเทพเจ้ากวนอูเนี่ยเขาบอกขอเรื่องอะไร
เริ่ม
ขอเรื่องโชคลาภ
งานเหรอ
ครับ
โชคละอ๋อ
การงาน ใครที่แบบว่าไม่เคยชนะเลย แพ้มาตลอดเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปขอที่เนี่ย
ครับ อ่า
เทพเจ้ากวนอูเนาะชนะตลอด
อ่า
ครับ
นะฮะ
มีคนแอบกระซิบผมนะ
ฮะ
ใครจะขายธงขายที่อ่ะ
ว่า นะ
ให้ไปไหว้เ
อ่า
ช่วยเจ้าแม่เจ้าพ่อกวนอูอ่า
จ้าเออเจ้าพ่อกวนอู อ่า
นะฮะจะสำเร็จลุล่วง
ใช่
อย่างนี้
นะครับ
ใช่
อย่างนี้ตอนไปนี่ต้องติดโฉนดไปด้วย
ที่นี่
จริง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 มีคนติดโฉนดไปด้วยเออ
เอาไปเอาไป อ่า ใช่ นะทุกวิธีครับคนไทยที่จะไปไหว้อะไรก็แล้ว แต่เขาจะหาอะไรไปที่แบบเขาขอในเรื่องที่สำคัญสำคัญอย่างเงี้ย
ครับ
สำเร็จนะครับแล้วจากนั้นนะครับเราเดินทางไปที่ห้องสมุดเซินเจิ้นนะครับห้องสมุดเซินเจิ้นเนี่ยเห็นไหมฮะเขาจะออกแบบแนวเกลียวๆนะที่นี่เขาจะขายหนังสือมีหนังสือรอบโลกขายที่นี่เลย
เออ โอ
นะครั้บแล้วเราสามารถที่จะเดินเข้าไปดูสินค้าเข้าเขาได้ แล้วก็หรือยืนอ่านของเขาเลยเขาก็ไม่ว่าอะไร
ครับ จริงเหรอ
นะครับบริเวณแถวนั้นเนี่ยก็ยังมีช็อปเสื้อผ้าแบรนด์เนมต่างๆนานาอยู่ด้วยนะฮะที่นี่แล้วผนังห้องสมุดเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่
ครับ อ่า
นะครับแถวนั้นก็มีของกินของอะไรขาย แล้วยังมีชิงช้าสวรรค์ขนาดใหญ่ตาม วี ดี อาร์ เลยครับ
โอ้อันนี้เหรอ
อ่านะฮะสามารถขึ้นไปชมวิวเซินเจิ้นได้นะครับ
อ๋อ
ในแต่ละที่ของเราเนี่ยเดินทางไม่ไกล
ครับ
นะเราคัดสรรแต่จุดไฮไลท์ไฮไลท์มานะครับเราขึ้นชิงช้าสวรรค์ชมวิวเสร็จเดินเล่นกินนู่นกินนี่เสร็จตอนกลางคืนที่นี่เลยครับมีเขาจะจุดเขาเรียกว่าจุดเอ่อเขาเป็นน้ำพุ
ครับ
อ๋อ
ยิงเลเซอร์แสงสีเสียง
การแสดง
ที่นี่ให้ดู
เหมือนแสงสีบนม่านน้ำพุอย่างนี้ป่ะฮะ
ตรงนี้ ใช่ครับอย่างนั้นเลยนะครับ ที่นี่อลังการมาก
ครับ
นะครับ ก็ไปชมน้ำพุที่นี่ถึงเวลาเสร็จไปรับประทานอาหารเย็น
อืม
แล้วเดินทางเข้าโรงแรมนะครับ จากการเดินทางเข้าโรงแรมแล้วเนี่ยเพลินไม่ได้ถ่ายนะมันมีอีกตึกหนึ่งที่น่าสนใจ
ฮะ
ก็บอกว่าเซินเจิ้นเป็นเมืองเทคโนโลยี ใ
ครับ
ครับ
กล้ๆโรงแรมเราเนี่ยนับได้ประมาณ ห้าหก ตึกที่เป็นตึกเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากไปหัวหน้าทัวร์เราอะพาออกไปอีก ที่นั่นมีอะไรขายอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเทคโนโลยีราคาถูกมากๆถูกกว่าบ้านเราเยอะมาก
อ๋อเหรอ
อย่างเช่นโดรนอย่างเช่นบ้านเราจะมีแบบว่า
อ๋อเหรอ
ลูกบิดที่มันต้องใส่รหัส
อ๋อที่เป็นแบบดิจิตอลล็อกนะฮะอ่า
อ่าใช่อะไรอย่างนั้นนะฮะแล้วก็อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ
ครับ
เยอะมากๆนะครับก็ไปซื้อได้ที่นี่เหมือนกัน
ซื้อแล้วมันเหมือนเขาเรียกระบบไฟฟ้ากำลังไฟมันเท่ากันไหมต้องมาแปลง
ได้เลยติดตั้งง่ายมากแล้วถูกกว่าไทยเยอะมากนะครับอ่ะเสร็จแล้วเราเข้าโรงแรมนะครับอีกวันหนึ่งเก็บของเดินทางออกมานะฮะเดินทางออกมาเพื่อข้ามไปฝั่งฮ่องกงวันนี้ไฮไลท์
ว้าว ครับ
พลาดไม่ได้เลยเพราะวัดที่เหลือนี่โอ้โหเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะฮะเราไปวัดหวังต้าเซียนนะวัดหวังต้าเซียนเขาบอกว่าเรื่องคู่ครองความรักด้ายแดงไงฮะวัดนี้
อ่า ครับ อ่า
นะฮะใคร
วันนี้วันวันนี้ดัง
ดังใครที่ไม่มีคู่ครองต้องไปขอที่วัดนี้นะครับแล้วก็เก็บด้ายแดงกลับมาด้วย
ครับ
ถ้ามีแล้วอะฮะ
ถ้ามีแล้วไปขออีกก็ได้
ขอเพิ่ม
ได้เหรอ
แต่อาจจะมีอาจจะมีปัญหาเพิ่มที่บ้าน
อ๋อ
ได้เหรอสนใจเลยเหรอ
นะครับอ่าไปหวังต้าเซียนเสร็จแล้วเราไปเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัมนะฮะก็ไปขอเรื่องเงินโชคลาภธุรกิจการงาน
ครับ
ครับ
ที่นี่นะครับเสร็จแล้วทานข้าวกลางวันนะเราไปวัดที่เป็นไฮไลท์ที่สุดก็คือวัดแชกงนะวัดแชกงมีประวัติสามร้อยกว่าปี
อ่านี่ ครับ
นะฮะที่นี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าทัวร์หรือไกด์ก็ไม่ได้นำสวดเราจะเตรียมสินแสไว้ให้นำสวดให้ทุกท่าน
อ๋อเป็นต่างหาก
ตั้งหากสินแสของวัดต่างหากเพราะว่าววิธีการสวดบางคนบอกว่าจะไปแก้บน
ครับ
บางคนบอกว่าจะไปแก้ปีชง
ครับ
ตัดตัวมันจะเป็นการสวดอีกแบบหนึ่งนะครับก็แล้วแต่กำลังทรัพย์ของแต่ละคนบางคนบอกว่าสวดปกติขอพรปกติก็ใช้ธูปเล็กหน่อย
อื ม ครับ
นะบางคนบอกว่าขอธุรกิจให้เจริญก้าวหน้า
อ่า
นะฮะเป็นทำธุรกิจใหญ่ๆก็ใช้ธูปดอกใหญ่ๆเลย
ไซส์ใหญ่หน่อย
ใช่นะฮะแล้วไปขอที่นี่บางคนบอกว่าเออฉันไปปีที่แล้วยังไม่ได้แก้บนเลย
อ่า ครับ
ก็มาแก้บนที่นี่
อืม
นะครับจากนั้นเราอยู่ที่นี่พอสมควรเวลานะฮะเราเดินทางไปที่ถนนช้อปปิ้งจิมซาจุย
ครับ
นะฮะจิมซาจุยที่นี่เนี่ยมีของแบรนด์เนม high-end เยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
ร้านรองเท้าก็เยอะเสื้อผ้าก็เยอะไปซื้อของช้อปปิ้งที่นี่นะครับที่นี่ใช้ได้ทั้งบัตรเครดิตเงินเอ่อเงินฮ่องกงสกุลเงินจะต่างกับเงินหยวนนะฮะเงินหยวนเดี๋ยวนี้เราไปแล้วก็ไม่ต้องแลกแล้วใช้ Alipay ตึ๊ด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 ได้หมดเลยนะครับจากนั้นเดินทาง
อ่า
ไปสนามบินเพื่อขึ้นเครื่องกลับสุวรรณภูมิ
ครับ
ครับ
โอ้
นะครับโปรแกรมของเราเนี่ยสามวันสองคืนเน้นๆนะครับครบรถเลย
ไหว้พระเน้นๆได้
นะครับ ใช่
ของกินด้วย
ครับ
นะครับ
พักก็ดีเออ
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งเรามีพิเศษเกี่ยวกับอาหารด้วยนะฮะอาหารเรามีพิเศษซีฟู้ดเป่าฮื้อไวแดงให้มื้อหนึ่ง
ครับ อ๋อหือ
นะครับ แล้วก็บุฟเฟ่ชาบูหมาล่าสไตล์ฮ่องกงให้อีกมื้อหนึ่ง
ครับ
อัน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 นี้จะอยู่ในช่วงตอนไหนนะฮะ
นะครับ ตอนเย็นมื้อเย็นครับมื้อเย็นที่ฮ่องกงมื้อหนึ่งกับมื้อเอ่อเย็นที่เซินเจิ้นอีกมื้อหนึ่ง
เซินเจิ้น อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องบอกเลยว่าโหไปถึงแล้วจะอดอดอยากๆหรือเปล่าเพราะอาหารเราเนี่ยดีทุกมื้อ
ครับ
แล้วโทรตอนนี้นะครับจาก
อืม
หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด
ครับ
เหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด
โอ้โห
ต้องรีบโทรนะครับ
ครับผมโทรมาได้เลยครับศูนย์สอง
ไปช่วงไหน
ศูนย์สองหนึ่ง เจ็ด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  ครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลยนะครับ
อ่า
ครับ
ไปช่วงไหนไปช่วงไหนแล้วคุณผู้ชมถามมาออกอากาศสด
ขอตารางอีกทีได้ไหม
ตารางนะครับ
อยู่
หกถึงแปด มีนา
ครับ
สิบสามถึงสิบห้า มีนาแล้ว
ครับ
อ่า
สิบหกถึงสิบแปด มีนา
อื
กรุ๊ปละสิบห้า
ม
ท่านเท่านั้นนะครับการกินการอยู่ดีทุกอย่างนะฮะหลายท่านบอกว่าไปเมืองจีนแล้วกลัวเรื่องห้องน้ำตอนนี้ห้องน้ำที่เซินเจิ้นสะอาดมากๆมีที่ชำระทุกที่
ฮะ ครับ อืม อ่า
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเรื่องการเข้าห้องน้ำการกินการอยู่เราดูแลตั้งแต่ก่อนไปยันกลับอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
นะครับ
อืม
คือถ้าเป็นทริปเกาหลีนี่คือเต็มไปถึงเมษาแล้วไปดูซากุระ
ครับผม เกาหลีถึงเมษาแล้วแล้วเมษาตอนนี้เรายังขายซากุระอยู่ต้องรีบจองนะครับ
วันนั้นแต่ก่อนที่มาเมื่อสองวันเอ่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อ่า ครับ
นะฮะคือจริงๆก็คือว่าเต็มแล้วล่ะตอนนี้ก็คือว่าซากุระก็จะเต็มแล้ว
ใช่ ใช่ครับกำลังจะเปิดกรุ๊ปเพิ่มให้ด้วย
นี่คือถ้าไม่จองมีนาคมคือเดือนหน้าก็เต็มแล้ว
เต็มแล้ว
อันนี้คือเป็นทริปใหม่นะคะที่ไม่เคยเปิดมาก่อนก็คือตัวของฮ่องกงเซินเจิ้นค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เซินเจิ้นครับ ครับ
โอ้โหราคาอีกรอบหนึ่งแล้วแล้วติดต่อเบอร์
ครับ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด ราคาดีมากๆครับนะ
ครับผมต่อได้เลยครับ
เพราะว่าของเราเนี่ยเอาไปดูของบริษัทอื่นนะของบริษัทอื่นไม่มีน้องปิงนะของเรามีแล้วของเราครบรสครบสูตรทุกอย่างนะครับ
อ่ามีคนนำสวดให้ด้วยนะฮะ
ใช่นะฮะ
ครับผมสำหรับ
เออ
ครับผม
ใครที่สนใจโทรได้เลยครับที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด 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 ครับศูนย์
ครับ
สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด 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 หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างตรงนี้ได้เลยมีทั้งหมด สาม รูทให้ให้เลือกกันนะครับผม
ครับ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด นี้นะคุณแอนบอกว่าผ่อนได้ด้วยสิบเดือนใช่ไหมครับคุณแอนอ่า
อ่าใช่ถูกต้องโทรกันมาเลยที่บอล call center เนี่ย
อ่าใช่
โอ้โห
เดี๋ยวเขาจะมีโปรแกรมผ่อนให้นะคะโดยบัตรเครดิตนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ที่ท่านมีอยู่เพราะฉะนั้นก็เราบริการให้ถึงลูกถึงคนคือเขาเรียกได้ว่าเที่ยวปุ๊บนะ
ใช่ ทุกอย่าง
จนถึงต้นปีหน้ายังผ่อนไม่เสร็จเลย ไปขอพรเรียบร้อยแล้วขอให้รวยขึ้นตายตายของเก่ายังผ่อนไม่เสร็จนะได้เงินก้อนใหม่ไปแล้ว
ครับ
เผลอๆบางทีขอพรเสร็จปุ๊บผ่อนผ่อนอยู่อุ้ยโชคมาปิด
เออ
อ่าปิดเลย
เงยปิด
อ่าปิดไปเลย
งวดเลยเออ
อ่าต้องจองกรุ๊ปใหม่อีกนะอ่า
อันนี้คือเราบอกได้เลยว่าเราบริการเนี่ยปกตินะถ้าเป็นจอทีวีที่อื่นนี่คือไม่มีผ่อนในยะหล่อนนี่ก็คือว่าเป็น
ใช่
เจ เค สิบแปด เท่านั้นสำหรับทัวร์ไปฮ่องกงกับคุณเปิ้
เซินเจิ้นค
ครับผม
ญ แปดสิบแปดทัวร์โอ้โห กับช่อง สิบแปด นะคะ ขอบคุณมากเลยที่มานะคะแต่ว่าสักรอบหนึ่งคือถ้าไปแล้ว
ครับผม
มันต้องกินพรีมาคอลลาเจน มันต้องกินพรีมาโกโก้ไงไม่งั้นเดี๋ยวมันก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บแล้วมันจะเดินแบบไม่ลำบากนะยาย่านะ
ต้องกินเลยครับใช่ครับ ใช่
ต้องค่ะ ต้องดูแลสุขภาพนะคะ จะได้ไปเที่ยวกับลูกหลานนะคะ ไม่ไปเป็นภาระของลูกหลานนะคะ แล้วข้อสำคัญเวลาเราดื่มคอลลาเจนแล้วเนี่ย สังเกตตัวเองไหมคะว่า รู้สึกเราเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นนะ ผิวหน้าพวกริ้วรอยมันก็เบาบางลงนะคะ กระดูกกระเดี่ยวแข็งแรง จะเดินไปไหนก็ตัวตรงหลังตรงนะคะ ฉะนั้นรีบดื่มเลยนะคะพรีมาคอลลาเจน แล้ววันนี้โปรของเรานะคะ โกโก้ ห้า กล่องแบบนี้นะคะ ห้า กล่องใหญ่ๆ เจ็ดสิบห้า ซองนะคะ รับแถมไปเลยพรีมาคอลลาเจนนะคะ อีก ยี่สิบห้า ซอง รวมเป็น หนึ่งร้อย ซอง คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฉลี่ยง่ายๆนะคะ เหลือซองหนึ่งนะคะ เก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ คุ้มค่ามากค่ะสำหรับสุขภาพ และบางคนก็เชื่อว่าการดื่มโกโก้เนี่ยทำให้เราผ่อนคลายทำให้อารมณ์ของเราจะดีนะคะ แล้วโกโก้ของเราต้องเรียนว่าเป็นโกโก้ชั้นดี ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ของเราใช้ความหวานจากตัวซูคราโลสนะคะ นอกจากนั้นโกโก้ของเรายังมีนะคะ สารสกัดที่ทรงคุณค่าอีกถึง สี่สิบ ชนิดนะคะ แล้วอย่างที่นะคะน้องเอ่อน้องนัทได้บอกนะคะ เรามีนะคะตัว Block and Burn นะคะ
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยถ้ากินแล้ว
ใช่ครับ
เอวไม่ขยายพุงก็ไม่ยื่น
ช่วยบล็อก ช่วยบล็อกแป้งไม่ให้เปลี่ยนเป็นน้ำตาลนะฮะและยังมีนิวทริโอสด้วย
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
มีไคโตซานไคโตซานดักจับไขมันเป็นอย่างดีเลยอ่า
เฉพาะตัวนิวทริโอสนี่มันทำให้เป็นเอ่อเรียกว่าเป็น
เป็นพรีไบโอติกฮะ
พรีไบโอติก เป็นอาหารที่ดีของจุลินทรีย์ในลำไส้การขับถ่ายก็จะง่ายขึ้นนะคะ
ครับ ใช่ครับ
บางคนผู้สูงวัยเนี่ยชอบดื่มเครื่องดื่มร้อนๆนะคะ แนะนำเลยว่าให้ดื่มโกโก้นะคะ
อ่า
สุขภาพจะได้ดีด้วยค่ะ
ครับ
อ่าพักกันสักครู่เดียวนะคะ และเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปเที่ยวตลาดศิวะกันบ้างใช่ไหม
ใช่ครับ
เออโดยเฉพาะวันตรุษจีนแบบนี้ไปกินของอร่อยช่วงตรุษจีน
ไปกินของอร่อยค่ะ นี่เมื่อวานเมื่อวานหลายวันก่อนเนี่ยเรามีออกเอ่อไอตัวบ้าบิ่นใช่ไหมคะ
อ่าอ่าใช่ฮะ
ปรากฏว่าเขาบอกว่าไม่ต้องออกอากาศเขาแล้วนะคะเขาทำไม่ทันเจ้าของคนทำแบบเป็นลมไปเลย
แถวยาว
คนไปแบบโอ้โห ต่อคิวต่อคิวต่อคิวเขาบอกเขาไม่ไหวเลยหยุดออกอากาศชั่วคราว